ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบกับผมมนชนเตวิยะฝ่ายสื่อสารการตลาดนะครับ ครับ อันนี้เป็นอีกเทปหนึ่งนะครับที่เราจะมาพูดคุยกับน้องๆนักศึกษาที่ได้รับเกียรตินิยมเหรียญทองนะครับ ครับ วันนี้ครับก็จะมาพบกับ นายกิตติวัฒน์มีแก้วนะครับ ซึ่งน้องก็เป็นนักศึกษาทางด้านนิเทศศาสตร์บัณฑิตนะครับ สาขาดิจิทัลมัลติมีเดียนะครับของคณะวิทยาการจัดการ วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเรียนนะครับ ในเรื่องประสบการณ์ในการเรียนของน้องๆนะครับ ในเรื่องของเรื่องที่อยากเล่านะครับกับท่านผู้ชมนะครับ หวังว่าวันนี้ก็ก็คงจะเต็มอิ่มนะครับ ในเรื่องของการถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆนะครับ ให้ได้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยากพี่อยากจะมาคุยกับน้องนะครับ ในเรื่องของการเรียนนะประสบการณ์ในการเรียน แล้วก็แต่เบื้องต้นครับ อยากให้น้องแนะนำตัวตัวเองก่อนครับ ว่ามีประวัติอย่างไรชื่ออะไรครับผม
ครับผมชื่อกิติวัฒน์มีแก้วนะครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อแมนก็ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปียังยังไม่เต็มครับ
ครับ ครับครับ
ครับก็จบมาจากโรงเรียนพานพิทยาคมตอนนี้เป็นนักศึกษา
ครับ
นิเทศศาสตร์ดิจิทัลมัลติมีเดียปีที่สองครับ
ครับอันนี้เราอยากย้อนกลับไปที่น้องเรียนอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าน้องเรียนในสายอะไรมาครับผม
อ่าก่อนหน้านี้ผมจบสายภาษาญี่ปุ่นครับที่โรงเรียนพานพิทยาคมอะ
อ๋อ อ๋อของพานพิษมีภาษาญี่ปุ่นด้วยแสดงว่าน้องมาทางศิลป์ภาษาหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วคราวนี้มีแรงบันดาลใจอะไรครับว่าเอ๊ะเราอยากจากศิลป์ภาษาเนี่ยตอนนี้น้องเป็นนิเทศศาสตร์ทางด้านดิจิทัลมัลติมีเดียเลยนะ
ใช่ครับ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆหรือด้านหรือด้านมีเดียเนี่ยทำไมมีแรงบันดาลใจอะไรครับอยากมาเรียนทางด้านนี้ครับผม
ครับ อ่าครับก็เกิดจากตอนเด็กๆอะครับชอบดูภาพยนตร์ชอบดูยูทูบนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
มีความฝันว่าสักวันอยากเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ครับ
อ๋อครับ
ก็ มีความสนใจด้านนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแต่พอขึ้นเอ่อมัธยมปลายครับผมยังเลือกไม่ได้ว่าจะเรียนอะไรครับ
ครับครับ ครับ ครับ
เอ่อก็มีศิลป์คอมพิวเตอร์กับภาษาญี่ปุ่นครับ
ครับ
แล้วก็ผมเข้าเรียนศิลป์คอมพิวเตอร์ก่อนครับเรียนได้สามวัน
ครับ
แล้วผมคิดว่ามันไม่ใช่ผมผมก็เลย
ครับ
ย้ายมาที่ศิลป์ภาษาญี่ปุ่นครับ
อืมก็คือศิลป์คอมพิวเตอร์แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นศิลป์ภาษาญี่ปุ่นอันนี้คือตอนเรียนที่ที่มปลาย
ใช่ครับ
แล้วก็เรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นมาตลอดนะครับแล้วคราวนี้จุดจุดหักเหยังไงครับจะมาทางด้านนิเทศศาสตร์เลยเนี่ย
ใช่ครับ อ่าครับคือผมอยากจะมาด้านนิเทศศาสตร์ตั้งนานแล้วครับแต่ที่เลือกเข้าไปเรียนภาษาญี่ปุ่นก่อนเพราะว่าตอนนั้นมีความชื่นชอบในอ่าแอนิเมชันของญี่ปุ่นนะครับ
ครับ อ๋อพวกอนิเมะเป็นพวกมังกะมังงะต่างๆใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเพื่อนก็บอกว่าเกรดจะดีกว่าศิลป์คอมครับก็เลยย้ายไปที่ศิลป์ญี่ปุ่นครับ
อืม อ๋อตอนนั้นมีทางเลือกตอนที่เราเรียนนะนะมันมีทางเปิดว่ามันมีทางเลือกอยู่อยู่แค่สองทางนะตอนนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราคิดว่าศิลป์คอมเราไม่ค่อยโอเคเพราะเราน่าจะทำเกรดได้ไม่ค่อยดี
ใช่ครับ
ก็เลยทางศิลป์ญี่ปุ่นเราก็ชอบพวกมังงะหรือว่าแอนิเมชันหรืออะไรที่เกี่ยวกับทางญี่ปุ่นด้วย
ครับ
เราก็เลยเรียนมาทางนี้ดังนั้นพื้นฐานอย่างหนึ่งที่น้องติดตัวมาด้วยก็เรื่องเรื่องของภาษาญี่ปุ่น
ใช่ เอ่อมีอยู่ <chuckles> นิดหน่อยครับเพราะว่าผมเป็นคนเรียนไม่เก่งครับ
นะ นิดหน่อยนิดหน่อย
เพราะว่าสุดท้ายแล้วศิลป์ญี่ปุ่นกับศิลป์คอมเขาอยู่ห้องเดียวกัน
อ๋อครับ อ๋อเอากลายกลายเป็นว่าในที่สุดก็ต้องก็ต้องเรียนร่วมกันอยู่ดี
<chuckles> ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแต่คราวนี้เนี่ยกการน้องว่าน้องว่าน้องเรียนไม่เก่งแต่แต่ไม้นี่มันเหมือนถูกทางหรือเปล่าเพราะว่าได้เกียรตินิยมเหรียญทองแสดงว่ามันต้องเรียนได้ดีนะเออ
อ่า ใช่ครับ
แล้วตัดสินใจอย่างไรครับว่าว่าต้องมาทางดิจิตอลมัลติมีเดียได้ได้ข้อมูลยังไงครับว่าเอ๊ะสาขานี้น่าจะตอบโจทย์ความฝันเราได้
อ่า คือผมเริ่มอยากเป็นผู้กำกับก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วผมก็เริ่มหามหาลัยครับ ช่วงนั้นทุกคนก็จะหามหาลัยครับ
ครับครับ ครับ
อ่า ส่วนตัวผมคือไล่ดูหมดเลยครับคือในทางเว็บของแต่ละมหาลัยใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
เขาก็จะมีว่าหลักสูตรของเขามีวิชาอะไรบ้างครับ
อ๋อมีมีมีโครงสร้างหลักสูตรให้ดูใช่ไหมครับครับผม
ใช่ครับแล้วผมก็เอามาเทียบกับว่า เอ่อ ที่บ้านผมสามารถจ่ายเงินได้เท่าไร
ครับ
แล้วมหาลัยไหนมันจะตอบโจทย์ของผมที่สุดใช่ครับ
จะตรงโจทย์เราอ่าครับผม
แล้วก็ผมก็ดูมาหลายที่จน
ครับ
เอ่อ มีชั่งใจอยู่
ครับ
ครับ คือม.พะเยากับ
ครับ
ที่ราชภัฏเชียงรายครับ
อ๋อที่ราชลัยเราเองครับผม
ใช่ครับ แล้วผมก็มาอ่านหลักสูตร
ครับ
นะครับ ของน่าจะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มั้งครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยน
ครับใช่ใช่ใช่ ครับครับ
ใช่ครับ ผมก็มานั่งไล่ดูวิชาทุกวิชาเลยครับจนผมไปเจอกับวิชาหลักการภาพยนตร์ครับ
ครับ ครับ
แล้วผมก็เลือกที่นี่เลยครับ
อ๋อคือกลายเป็นว่าไอ้คำว่าหลักการภาพยนตร์ที่อยู่ในหลักสูตรเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเหมือนกับตรงเป๊ะเลย
ใช่ครับ
ที่เราอยากได้ใช่ไหม
ครับ
เราเลยคิดว่าเรามาเรียนตรงนี้มันน่าจะตอบโจทย์ตัวเองได้ดีเพราะว่าเราอยากเป็นผู้กำกับ
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นหลักการภาพยนตร์นั่นคือโอ้มันตรงเป๊ะเลยนะอ่า
ใช่ครับ
คราวนี้อ่าพอพอมานั่งเรียนละ อ่า ตอนเนี้ยน้องอยู่ปีปีอะไรนะครับตอนนี้
ปี สอง ครับ
ปีสองนะครับแสดงว่าได้ได้เรียนได้ทำได้ทำกิจกรรมมาพอสมควรละคราวนี้พี่จะถามในเรื่องของของการเรียนแล้วนะ
ใช่ครับ ครับ
การเรียนเนี่ยเนื่องจากว่าน้องเป็นนักเรียนเนี่ยเกียรตินิยมเหรียญเหรียญทองเนี่ยก็อยากจะทราบว่าเวลาน้องเตรียมตัวที่จะเรียนในรายวิชาต่างๆเนี่ยเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับเพราะว่าน้องบอกว่าน้องพื้นฐานน้องไม่ได้เป็นคนเก่งเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เรียนทางด้านภาษาญี่ปุ่นมาเนี่ยก็ก็ไม่ได้เกรดดีเลยใช่ไหมฮะแต่ทำไมนี่ทำไมเกรดดีจังมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างครับครับ
ใช่ครับ ครับผม เอ่อ คือจริง ๆ แล้วผมเป็นคนชอบศึกษาในด้านที่ตนเองสนใจแค่อย่างเดียวครับ
อ๋อครับผม
ครับผมเป็นคนที่ถ้าเรื่องไหนผมไม่สนใจตอน ม.ปลายผมไม่เอาเลยครับ
อืมแสดงว่าสิ่งที่เราอาจจะเรียนได้ไม่ดีในตอนมปลายมันอาจจะเป็นแค่เรื่องที่เราอาจจะไม่ไม่ค่อยได้สนใจมันเต็มที่เท่านั้นเองแต่พอมานี่เหมือนกับมันมาถูกถูกทางที่เราสนใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ายังไงต่อครับ
อ่า ผมก็ก่อนเรียนนะครับ ถ้าอาจารย์มีสไลด์มีหนังสือให้ครับ
ครับ
ผมก็จะอ่านบ้างครับ
ครับ
อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง แล้วก็ตอนเรียนก็คือ
ครับ
คือเราจะอ่านทำความเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดของทุกสไลด์ก่อนครับ
ครับ
แล้วเราก็ mark ไว้แค่ว่าตรงไหนเราไม่เข้าใจครับ
ครับ
เราค่อยไปฟังตรงนั้นในห้องครับ
อ๋อครับ
แล้วก็อันไหนที่เราเข้าใจแล้ว เราก็ไม่ต้องไปตั้งใจมากในห้องครับ มันก็ไม่เครียดมากครับเวลาเรียน
ครับ ครับก็คือไม่ได้กดดันมากเพียงแต่ว่าถ้ามีเอกสารมาก่อนเราก็แค่อ่าน
ใช่ครับ
rewrite รีวิวไปแล้วก็ไปติ๊กในส่วนที่เราคิดว่าเราเราเราไม่รู้เรื่องหรือไม่หรือเรายังยังยังติดขัดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วก็อ่ะตอนเนี้ยพอเราเข้าไปเรียนละ
ครับ
อ่า เราไปทำอะไรต่อครับในในตอนเรียนครับมีความวางมีเทคนิคอย่างไรในในการเรียนให้เข้าใจอ่ะตอนเนี้ย
เอ่อ ผมคือถ้าเราอ่านเข้าใจแล้วอะครับ
ครับ
อ่าในส่วนที่เราไปเรียนทั้งหมดก็คือฟังอาจารย์เพื่อเพิ่มความเข้าใจครับเราก็จะเข้าใจไปอีกขั้นหนึ่งครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ในส่วนที่เราไม่เข้าใจเราก็จะตั้งใจฟังตรงนั้นให้มากขึ้นครับแล้วเราก็เข้าใจทั้งหมดเองครับ
ครับ อ่าแล้วคราวนี้ตอนตอนเรียนหรือตอนเข้าในห้องเรียนเนี่ยเด็กเก่งๆที่อ่าพี่ได้สัมภาษณ์มาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจะนั่งหน้าสุดของน้องเป็นอย่างนั้นไหม
อ่าครับ อ่าผมนั่งหน้าสุดเพราะว่าผมสายตาสั้นเราไม่มีเงินตัดแว่นครับ
ครับ อ๋อ
ใช่
<laughs> อ๋อ
ผมก็จะนั่งหน้าสุดตลอด
อ๋ออ๋อจริงๆไม่ได้เป็นเหตุผลหลักหลักที่ที่นั่งหน้าที่ที่ที่เรานั่งหน้าเพราะว่าสายตาเราเราเป็นคนสายตาสั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเลยต้องการเห็นชัดๆจริงๆถ้านั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับแต่นั่งหน้าเนี่ยมันเห็นชัดสุด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเออตอนเรียนผมก็ไม่ได้ตั้งใจมากครับ
อ่า ครับครับเพราะว่าเหมือนกับว่าสิ่งที่เราสนใจเราได้เข้าใจไปแล้วเราก็เลยไปโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เรา
ใช่ครับ
ยังยังไม่เข้าใจหรือว่าติดปัญหาแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
และในการเรียนนะครับการตอบโต้กับอาจารย์เนี่ยน้องมีการตอบโต้เยอะไหมครับสำหรับในการเรียนแต่ละวิชา
เอ่อ ผมเป็นคนที่พูดมากจนจิตพิสัยไม่เต็มสิบครับ พูดกับเพื่อนบ้างพูดกับอาจารย์บ้างตลอดเวลาเลยครับ
<laughs> เออ เออ ครับครับ
ก็พูดเอ่อเวลาอาจารย์ถามอะไรใช่ไหมครับผมก็รีบตอบผิดถูกช่างมันก่อนครับ
ครับ ครับครับ
บางทีก็เล่นมุกไปเลยครับ
ครับครับอ๋อคือเราเป็นคนชอบพูดชอบพูดชอบจานะครับเลยทำให้แบบบางทีมันมากเกินไป
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้ตัวจิตวิสัยตอนเข้าห้องเนี่ยมันก็เลย
ใช่ครับ
มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ครับ
อ่าโอเคคราวนี้เนี่ยอันนี้คือการเรียนในห้องเรียนคราวนี้เนี่ยอ่าพูดถึงว่าพอเวลาที่จะเตรียมตัวสอบแล้วครับมีวิธีการเตรียมตัวยังไงครับอ่า
ครับ อ่า ครับคือปกติผมเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือเรียนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ชอบทำอะไรเวลาว่างถึงถึงจะ
ครับ
สนใจอ่าศึกษาในเรื่องที่สนใจนะครับเช่นเวลาว่างผมจะดูวิธีทำนั้นทำนี้เกี่ยวกับโปรแกรมต่างๆครับ
ครับ ครับ ครับครับ
แต่ผมก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการเรียนนะครับ
ครับ
อ่าพอใกล้จะสอบอะครับผมค่อยแบบหนึ่งอาทิตย์ก่อนสอบผมไม่ทำอะไรครับอ่านแค่หนังสือครับ
ครับ ครับ อืมหมายถึงว่าเราเตรียมตัวก่อนสอบเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์
ใช่ครับ
นะครับเป็นการทบทวนแล้วคราวนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้มีมีในตอนเรียนนี่มีการจดอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าเราจดไปในชีตเลย
เอ่อ ผมไม่จดอะไรเลยครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่จดเลย
ใช่ผมจำอย่างเดียวเลยครับ
คือเขาทำความเข้าใจและจำ
ใช่
โดยอัตโนมัติอย่างเดียว
คือถ้าเราจำหัวข้อหลักได้ครับตรงต่อๆมาของมันเราจะเข้าใจเองครับ
ครับ ครับอ๋อคือน้องเรียนโดยที่เราน้องไม่เป็นคนไม่เน้นจดมาก
ใช่ครับ
แต่เน้นเข้าเข้าใจแล้วเข้าใจเลยแล้วก็มาทบทวนในสิ่งที่เข้าใจแค่นั้นเองแล้วแล้วไปสอบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
การเตรียมตัวก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ครับ
นะครับแล้วก็ในบรรยากาศในการเรียนล่ะครับอยากถาถามว่าตัวบรรยากาศในการเรียนเนี่ยอ่ากลุ่มเพื่อนๆอะไรเนี่ยตอนน้องเข้ามาเรียนเนี่ยถ้าเทียบกับตอนที่อยู่อยู่อยู่มัธยมนี่มีความต่างกันไหมครับชีวิตในมหาลัยเนี่ยการเรียนเนี่ย
เอ่อ ผมมากับเพื่อนมัธยมครับ
อ๋อมาเป็นกวนเดียวกัน
ใช่ครับมามากันสองคนครับ
สองคนอ่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทกัน
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็
ครับ
บรรยากาศในการเรียนมันก็เหมือนมัธยมครับคือที่พานผิดนะครับคือบางวิชามันมันหนักกว่านี้เยอะมากเลยครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ
มาถึงตรงนี้มันก็เลยสบายมากเลยครับ
อ๋อ
คือบรรยากาศการเรียนมันดีมากเลยครับ
ก็คือคือเราไม่ได้ปรับตัวอะไรมากแต่รู้สึกว่ามันมันดีกว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะอันนี้ความ relax หรือเปล่าครับ
อ่าน่าจะใช่
relax ที่รู้สึกว่าเราเราเรียนแล้วมันมันมันมาถูกทางอ่ะ
ใช่ใช่
มันเลยรู้สึกว่าการเรียนไอ้ความไม่หนักของของที่น้องพูดถึงเนี่ยอาจจะถูกถูกใจมากกว่า
อ่าครับผม
ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากอยากเรียนมากกว่า
ใช่ครับ
อ่ะคราวนี้ย้อนกลับมาการในในการเรียนละเห็นว่าน้องเรียนมาถึงปีสองเนี่ยในกิจกรรมทางด้านดิจิทัลมัลติมีเดียหรือทางนิเทศศาสตร์เองน่าจะมีกิจกรรมให้ได้ทำเยอะนะครับ ก็อยากสอบถามว่าวิชาไหนครับที่เรารู้สึกว่าประทับใจเป็นพิเศษอย่างวิชาแกนเนี่ยครับวิชาเอกเนี่ย
เอ่อ ครับ ตอนนี้เรียนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวิชาที่ไม่ถูกใจครับแต่
อ่า คือถูกใจหมดพูดง่ายๆครับ
ใช่ครับแต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆผมชอบวิชาที่แบบเน้นปฏิบัติขึ้นมาหน่อยครับอย่าง
ครับครับ
หลักการออกแบบเทอมที่แล้วครับแล้วก็หลักการถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ ครับ
เราเราก็จะได้ลงพื้นที่ไปถ่ายรูปจริงๆหลักการออกแบบแล้วก็ได้ออกแบบจริงๆแบบเนี้ยครับ
ครับการออกแบบเนี่ยในสายนิเทศศาสตร์ทางด้านดิจิทัลมัลติมีเดียเนี่ยเนื่องจากการออกออกแบบเนาะมันมีหลายแบบ
ครับ
ในในในเชิงดิจิทัลมัลติมีเดียที่น้องได้เรียนเนี่ยเขาออกแบบในแนวไหนครับ
เอ่อตอนที่เป็นเอ่อ midterm นะครับพวกผมได้ออกแบบผลิตภัณฑ์เลยครับคืออาจารย์จะตั้งโจทย์มาให้ครับแล้วเราก็ไปออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็ไป
ครับครับ ผลิตภัณฑ์ครับ ครับ ครับ
present ให้อาจารย์ฟังแบบเนี้ยครับ
ครับอันนี้คือตอนที่ออกแบบคือ
ใช่ครับ
ไปออกแบบผลิตภัณฑ์ไปเลย
ใช่ครับ
นะครับเน้นตรงผลิตภัณฑ์
ครับ
แล้วคราวนี้อีกรายวิชาเกี่ยวกับเรื่องถ่ายรูป
ครับ
เราได้เรียนอะไรบ้างครับถ่ายรูปเนี่ย
เอ่อเราจะเรียนหลักการถ่ายรูปพื้นฐานครับแต่เราจะมีการลงพื้นที่ครับ
ครับ ครับ
ว่าแบบอ่าบางทีก็ไปน้ำตกครับแล้วก็ไปถ่ายรูปกันแล้วก็ส่งเป็นเซตภาพให้อาจารย์แบบนี้ครับ
ครับ อืม
บางทีก็ไปที่บ้านดำครับ
ครับ
ก็ถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งเซตภาพให้อาจารย์ก็ต้องมา present ว่าเราถ่ายภาพอะไรออกมาแบบนี้ครับตั้งชื่อภาพอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อ่าอาจารย์ได้กำหนดไหมครับว่าการถ่ายรูปต้องถ่ายรูปที่ไหนหรือว่าเราเราไปเองในแบบฟรีสไตล์
เอ่อแล้วแต่โจทย์ครับบางโจทย์คือทั่วเชียงรายแบบนี้ครับ
อ๋อโจทย์ ครับ
บางโจทย์ก็ที่บ้านดำบางโจทย์ก็ต้องถ่ายรูปที่น้ำตกแต่เราไม่ต้องถ่ายรูปน้ำตกก็ได้ครับมันแล้วแต่เราจะ
ครับ
create การถ่ายรูปของเราออกมาเองเลยครับ
อืมอาจอาจจะเป็นโจทย์กว้างๆว่าคุณไปน้ำตกนะแต่คุณไม่ถ่ายน้ำตกก็ได้คุณไปถ่ายผีเสื้อเนี่ยที่ใกล้น้ำตกก็ได้คุณไปถ่ายดอกไม้ต้นไม้ก็ได้
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
เป็นแล้วแต่ว่าเราจะ create เราต้องการนำเสนออะไรใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นการเปิดเปิดกว้างหัวข้อ
ใช่ครับ ครับ
ให้เราได้ใช้จินตนาการได้เต็มที่
ใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยอันนี้อันนี้คือรายวิชาเอกที่สนใจก็คือในเรื่องของอ่าการออกแบบแล้วก็เรื่องของการถ่ายรูปอันนี้คือวิชาที่เราชอบเป็นพิเศษ
ครับ
แล้วคราวนี้อย่างอย่างส่วนวิชาพื้นฐานเองนะครับมีวิชาไหนที่เราชอบบ้างไหมครับ
เอ่อวิชาพื้นฐานที่ผมสนใจมากๆคือผมยังเรียนไม่ได้มากนะครับ
ครับครับครับ
เอ่อที่ผมสนใจมากๆคือผมสนใจภาษาอังกฤษเป็นการส่วนตัวครับ
ครับครับ
ผมก็เลยจะชอบในวิชาภาษาอังกฤษครับไม่ว่าจะ
อ๋อครับ
สนทนา tense อะไรผมก็จะ
ครับ
สนใจเป็นพิเศษเพราะว่าผมอยากฝึกด้านนี้ให้มากขึ้นครับ
อ๋อคือ อย่างที่น้องบอกว่าน้องสนใจอะไรน้องจะจะสนใจสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นบังเอิญว่าภาษาอังกฤษเราสนใจอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้องการมาเรียนเพิ่มแต่ก็ดีนะครับรุ่นของน้องพี่จำได้ว่าน่าจะมีภาษาอังกฤษไม่ต่ำกว่าหกตัว
ใช่ครับ
อ่าเพราะมันมันต่างจากรุ่นก่อนๆนะรุ่นก่อนๆนู้นพี่จำได้มีภาษาอังกฤษแค่ตัวสองตัวเองครับ
อืมครับ
มาเพิ่งมารุ่นหลังๆนะครับปรับภาษาอังกฤษเป็นหกตัวก็คงได้เรียนถึงถึงปีสามถึงปีสามครับผมแล้วก็อ่าต่อไปครับ
ครับ ครับผม
อ่าตัวกิจกรรมอะไรที่น้องได้ทำในช่วงเวลาเรียนแล้วรู้สึกประทับใจบ้างครับมีโครงการตัวไหนบ้างครับ
อ่า อ่าก่อนหน้านี้ผมเพิ่งทำโครงการยุวพัฒน์รักถิ่นไปครับ
ครับครับเป็นโครงการยังไงฮะอยากเล่าให้ให้เล่าให้ฟัง
อ่าซึ่งเป็นโครงการที่เราจะรวมทีมนะครับกับอาจารย์แล้วก็ลงไปพัฒนาที่ท้องถิ่นครับ
ครับ ครับ
เป็นวิสาหกิจชุมชนแบบเนี้ยครับผมก็ได้ขึ้นไป
ครับ
พัฒนาที่ ดอยปางขอนมาครับ
ดอยปังขอนอ่าไปทำอะไรตรงจุดนั้นครับ
ใช่ครับ อ่าตรงนั้นเราก็จะไปออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เขาครับแล้วก็โปรโมตการท่องเที่ยวครับซึ่งกลุ่มของพวกผมจะเน้นไปทางการโปรโมตการท่องเที่ยวครับ
ครับ อ๋อเน้นไปด้านการท่องเที่ยวครับ
ใช่ครับ ก็จะมีการถ่ายวิดีโอครับทำเพจส่งไปที่สื่อต่างๆครับ
ครับ
แล้วก็ได้อาจารย์สองคน ที่มีความสามารถมาอยู่ในกลุ่มก็
ครับ ครับ
สามารถกระจาย อ่าสิ่งที่เราทำไปในสื่อต่างๆได้มากครับ
อืมก็คือโจทย์ก็คือท่องเที่ยว
ครับ
เราจะไปแนะนำเขาให้มาท่องเที่ยวที่อ่าปางขอนได้อย่างไร
ครับ
โดยทำสื่อออกมาหลายๆหลายๆแบบหลายๆช่องทาง
ใช่ครับ
เราก็ส่งไปในส่วนของน้องเองเนี่ยน้องได้ทำอะไรตรงตรงจุดนั้นมาครับช่วยตรงจุดไหนบ้างครับสำหรับงาน
อ่า ใช่ครับคือตอนนั้นผมเข้าไปเป็นน้องใหม่นะครับก็จะได้ทำทุกอย่างที่มันขาดเหลืออยู่นะครับก็คือไปอุด
ครับครับ ครับ
รอยรั่วในทุกๆส่วนที่
อ่าอยากอยากเล่าให้ฟังว่าไปอุดแล้วรั่วเนี่ยไปอุดเป็นในงานอะไรบ้างอ่าอยากให้เล่าให้ฟังอ่า
อ่าครับก็ ผมก็ได้ทำสไลด์บ้างครับแล้วก็ถ่ายเบื้องหลัง
ครับ ครับ
อ่า ไป present ครับ
ครับเอาไป present ด้วย
ใช่ครับคือตอนเปิดโครงการผมขึ้นไป
เออ
present กับรุ่นพี่ครับ
เออเป็นตัวแทนเข้าไปไป present อ่า
ใช่ครับ ครับก็อ่าได้เข้าไปช่วยออกแบบโลโก้ครับแล้วก็สอนบัญชีชาวบ้านด้วยครับ
ครับ เอากลายเป็นว่านิเทศศาสตร์ทางได้
ใช่ครับ
ดีๆอ่ะเนี่ยไม่ไม่เพียงแต่ด้านนิเทศศาสตร์นะ
ใช่ครับ
บัญชียังยังต้องไปไปไปเรียนรู้แล้วไปถ่ายทอดด้วย
ใช่ครับ
อ่าในส่วนตัวเนี่ยอย่างอย่างอย่างบัญชีเนี่ยเราเราได้เรียนมาไหมครับหรือยังไงครับหรือต้องไปศึกษาตรงนั้นแล้วถ่ายทอด
เอ่อ ผมกับคณิตศาสตร์นี่ไม่ได้เลยครับคือทางออมสินเขามีคลิปมาให้ครับแล้วก็ต้องดูคลิปตอนนั้นนะครับแล้วก็เอาไปถ่ายทอดให้กับชาวบ้านครับ
ครับครับ ครับ อืม อ๋อเหมือนกับโจทย์ว่าเนื่องจากเราไม่ได้ทำด้านนิเทศศาสตร์อย่างเดียวยังต้องถ่ายทอดเรื่องบัญชี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งทางออมสินเนี่ยเขาเป็นเจ้าของโครงการยุวพัฒน์อยู่นะครับเขาก็ได้ให้เหมือนกับเป็นสื่อสื่อเกี่ยวกับการสอนบัญชี
ครับ
แล้วก็ให้น้องๆใช่ไหมครับไปศึกษาตัวตัวคลิปนี้ก่อน
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปถ่ายทอดยังยังยังชาวบ้านหรือหรือในชุมชนใช่ไหมครับรู้สึกเป็นงานยากไหมครับการที่เอาแบบของใหม่ที่ตัวเองยังไม่เคยรู้เรื่องเลยเนี่ยอ่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับ เอ่อ ใช่ครับ มันเป็นงานยากเพราะว่าผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องบัญชีครับแล้วก็
ครับ
เราต้องเอาสิ่งที่เขาสอนซึ่งไม่ใช่ภาษาชาวบ้านนะครับ
ครับ
ไปสอนให้ชาวบ้านที่อยู่บนดอย
ครับ
ได้แบบรู้เรื่องบัญชีการทำบัญชีที่ถูกต้องอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ ครับครับ
ก็เป็นงานยากคือผมทำงานกับคน
ครับ
เยอะๆไม่ค่อยเก่งครับ
ครับ ครับ
แต่ตอนนั้นก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับ
มันเหมือนกับว่าเราได้ คือจากการที่ทำงานกับตัวเองมาตลอด อยู่กับตัวเองมาตลอดเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยจะต้องติดต่อ ต้องทำงานกับคนเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยปรับตัวเยอะไหม เพราะว่ายังไงมันต้อง มัน มันกลายว่ามันต้องทำไง ใช่ไหมมัน
ใช่ครับ
มัน มันเลือกไม่ได้ไง อ่า รู้สึกเป็นไงบ้างครับ จาก จากชีวิตเดิมเนี่ยที่เรา ที่เราทำงานกับตัวเอง อยู่กับตัวเองมาตลอดเนี่ย พอวันหนึ่งเนี่ยเราได้ออกมาทางด้าน ทางด้านมีเดีย แล้วก็สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือหนึ่งได้เอารายวิชาแปลกๆ อย่างเช่นบัญชีเนี่ย หรือเอา อ่า การสื่อสารที่เราไม่ค่อยได้สื่อสารใครเนี่ย ไปถ่ายทอดกับชาวบ้านเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อคือกว่าจะปรับตัวได้คือช่วงแรกๆผมไปผมเงียบไม่คุยกับใครเลยครับ
ครับ พอ พอรู้สึกว่ามัน มันอะไรมันก็ตื้อไปหมดใช่ไหมเออ
อา ใช่ครับแต่ก็มีเพื่อนสนิทอะครับที่ผมบอกก็ทำทำโครงการด้วยกันก็ส่วนมากก็จะพูดกันสองคนอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ
แล้วหลังๆมาก็มันโครงการมันยาวครับทำเป็นปีก็เริ่มดีขึ้นครับ
ครับ ครับ
เริ่มทำงานกับคนได้มากขึ้นแบบเนี้ยครับ
ครับเออ อยาก อยากถามว่าพอผ่านโปรเจกต์นี้ไป อันนี้คือผ่าน ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว
ใช่ครับ
อ่าโปรเจกต์ก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับ เราได้อะไรจากโปรเจกต์ตรงนี้บ้างครับ
คือผมได้ประสบการณ์ใหม่ๆหลายอย่างครับคือมันหาไม่ได้ในห้องเรียนครับ
ครับ ครับ
คือส่วนตัวผมไม่เคยเห็นทะเลหมอกก็ได้เห็นครั้งแรกที่ดอยปางขอนนี่แหละ
ครับ อ่าอยู่ อยู่เชียงราย แต่ก็ไม่เคยไปเที่ยวไปเจอทะเลหมอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครั้งนี้ปะ ปางขอนหมอกตึมเลยนะ
<chuckles> ใช่ครับ
<laughs> รู้สึกเป็นไงบ้าง ไปเจอปางขอนซึ่งมีทะเลหมอกเยอะๆเนี่ย
คือตอนนั้นมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับเพราะว่าที่ปางขอนที่พวกผมไปทำใช่ไหมครับคนที่เขาพาไปดูทะเลหมอกเขาก็จะมาดริปกาแฟให้กินเช้าๆมีชาแบบนี้ครับ
ครับ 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 โอ้ อ๋อ
คือมันมันรู้สึกดีมากๆเลยครับใช่
รู้สึกดีมาก รู้สึกว่ามันได้ผ่อนคลาย
ใช่ครับคือตอนทำโครงการนะครับพวกผมก็ไปนอนค้างที่บนดอยคืนหนึ่งก็เป็นการนอนบนดอยครั้งแรกในชีวิตอีกครับ
เออ ครับ กางเต็นท์หรือเปล่า หรือว่าอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย
เอ่อมีทั้งเต็นท์และบ้านครับแล้วแต่เราจะเลือก
อ๋อ ก็มีให้เราเลือก แล้วน้องเลือก
ใช่ครับ
อยู่ อยู่ อยู่ไหนเอ่ย
เอ่อตอนนั้นผมอยู่ในบ้านเพราะว่าอาจารย์นอนในเต็นท์ครับ
อ๋อในเต็นท์ อาจจะได้ อยากได้บรรยากาศ เพราะว่าเพราะ
ใช่ครับ
เพราะหลายคนเนี่ยพอไป ไป ไปดอยไปเขาเนี่ย บางคนก็อยากสูดบรรยากาศเต็มที่ใช่ไหมครับก็จะจะกางเต็นท์เอา
อาใช่ครับ
แต่น้องยังอาจยังรู้สึกว่ายัง
ครับ
ยังไม่ชิน
ใช่ครับ
ก็ลอง ก็เข้าไปอยู่บ้านก่อน
ครับ
แต่ประสบการณ์ใหม่ๆที่เราได้ก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่ใน ในห้องเรียนอ่ะ มัน มันไม่มี แต่กิจกรรมประเภทนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเรา
ใช่ครับ
เราได้รับประสบการณ์เยอะ
ใช่ครับ
พี่ว่าน้องได้หลายๆด้านเลยนะ ตัวโครงการนี้รู้สึกเหมือนกับว่าได้ ได้ ได้เติมเต็มได้เหมือน up level ถ้าเป็น
อาใช่ครับ
ถ้าเป็นแอนิเมะเลยก็คือได้ up level ขึ้นมา อ่า แล้วตอนนี้นะครับ ตอน ตอนนี้น้องอยู่ปีที่สองใช่ไหมครับ ตอนนี้ในช่วงเรียนออนไลน์หรือโควิดเนี่ย เราคิดว่าข้อจำกัดในการเรียนในภาวะนี้เป็นยังไงบ้างครับ รู้อ่า
เอ่อ
อยากพี่อยากถามว่าเออมันเป็นยังไงบ้าง เรียนช่วงเนี้ย
ครับผม ข้อจำกัดในการเรียนออนไลน์จริงๆมันมีเยอะนะครับทั้งเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรื่องเราเรียนไม่เข้าใจหรืออะไรประมาณเนี้ยครับแต่สำหรับตัวผมคือ
ครับ ครับ ครับ
มันใช่มากๆเลยครับคือผมเป็นคนไม่ชอบเจอคนเยอะๆครับ
ใช่ ครับ
การได้นั่งเรียนคนเดียวในห้องมันมันมีสมาธิมากกว่าครับ
ครับ ครับอ๋อแต่ตรงนี้นี่ก็กลับเป็นว่าเรารู้สึกในอีกมุมหนึ่งเรารู้สึกดี
ใช่ครับ
อ่า
ผมผม มีปัญหากับการเรียนออนไลน์แค่การส่งงานครับคือ
อืม
เวลาทำงานแบบเนี้ยครับเอาไปส่งมันมันดูไม่ไม่ราบรื่นมันมันยากไปนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ มันมันไอกระบวนการที่จะส่งงานให้อาจารย์หลายๆแบบเนี่ยเนื่องจากเราอยู่ทางมีเดียด้วยใช่ไหม
อาใช่ครับ อา
ไฟล์มันอาจจะเยอะหรือเปล่าหรือว่าข้อมูลมันเยอะหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ครับ เอ่อคือผมเป็นคนที่ชอบฟังอาจารย์สั่งงานในห้องมากกว่าครับมันมันเข้าใจเวลาไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้แบบนี้ครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็อีกปัญหาของการเรียนออนไลน์ของผมคือการพูดแทรกกันครับ
ครับ
คือเดี๋ยวคนนั้นพูดเดี๋ยวคนนี้พูดอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมมันไม่เหมือนแทรกในตอนอยู่ห้องเรียน
ใช่ใช่ครับ
มันการแทรกในออนไลน์ดูหน้าจอเล็กๆเนี่ย
ใช่ครับ
มันยังไงครับมันสร้างความสับสนมันหรือว่ายังไงครับมันเกิดอะไรขึ้น
อาใช่ครับมันเสียงมันชนกัน
อ๋อเสียงมันชนกัน
แบบเนี้ยครับผมผมเป็นคนไม่ชอบเสียงชนกันอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อคือเวลาที่เราแน่นอนละออนไลน์มันก็ต้องหลายๆคนใช่ไหมครับแต่คนนี้พูดคนนี้พูดเวลาเสียงที่อยู่ในระบบออนไลน์มันมันชนกันเนี่ย
ครับ
ทำให้การสื่อสารมันล้มเหลว
ใช่ครับ
เราก็จะฟังไม่ได้ความจับไม่ได้เรื่องเลย
ใช่ครับ
อ๋อน้องน้องถึงบอกว่าเวลาเรียนออนไลน์เนี่ย เวลาอาจารย์สั่งงานหรือส่งงานจะมีปัญหาในเรื่องของความการทำความเข้าใจในชิ้นงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไม่เหมือนในห้องเรียน
ใช่ครับ
ซึ่งเราถามอะไรเราได้อย่างนั้นเราชัดเจนแต่พอมาออนไลน์ก็เจอปัญหาแต่น้องจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเรียนพอรู้สึกว่ามีสมาธิดีไม่มีใครมากวน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผมชอบอยู่คนเดียวแบบนี้ครับแต่
เพราะ อ่าคือมันเป็นสไตล์เราอยู่แล้วอ่า
ครับผมแต่ในการทำงานของอ่าดิจิทัลมัลติมีเดียจริงๆมันมันตัดไปหลายอย่างมากเลยครับคือเช่นการลงพื้นที่บางอย่างเราก็ทำไม่ได้ครับ
ครับ ครับ อ่าใช่ใช่ใช่มันเป็นข้อจำกัดเนาะจริงๆมันต้องควรลงใช่ไหมเพราะจากประสบการณ์ที่น้องเล่าให้พี่ฟังก็คือว่าลงมันมากเลย
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
เราได้อะไรที่นอกห้องเรียนเนี่ยมาเสริมในหลักสูตรเยอะเลยหรือว่าสิ่งที่เราเรียนในห้องเรียนเนี่ยบางอย่างเราคิดไม่ออกใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ครับ
ว่าพอเราเรียนแล้วเฮ้ยไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเราเราเรียนเป็นแค่หลักการทฤษฎีแต่พอลงพื้นที่ไอ้ไอ้ตรงหลักการทฤษฎีบางอย่างเนี่ยมันไปมันไปสอดคล้องกับการทำงานจริง
ครับ ครับ
เราก็รู้สึกว่าเห็นภาพมากขึ้น
ใช่ครับ
อ่าครับอ่าต่อไปครับนี่คือข้อจำกัดนะครับในการเรียนในช่วงโควิดเนี่ยนะครับแล้วก็ใน ในปัจจุบันครับมีมีกิจกรรมอะไรบ้างหรือเปล่าครับที่น้องเคยผ่านมาอย่างเช่นตัวยุวพักแล้วมีกิจกรรมอื่นไหมครับที่น้องได้อย่างเข้าชมรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับมีมีประสบการณ์อยากเล่าให้ฟังไหมครับ
เอ่อหมายถึงในมหาลัยเหรอครับ
อ่าในมหาลัยนะครับ
ถ้าในมหาลัยผม
อย่างอย่างชมรมได้เข้าชมรมอะไรบ้างครับ
อ่าผมอยู่ชมรมถ่ายรูปครับ
อ่าได้ได้ได้ action กิจกรรมชมรมป่ะ
แต่ผมยังไม่ได้ action กิจกรรมชมรมครับ
อ๋อยังยัง ยังไม่ค่อยทำอันนี้อาถามว่าถ้าเป็นกิจกรรมอ่าด้านนอกอะครับ
ใช่ครับ ครับ
ด้านนอกที่ได้ร่วมงานได้ได้ทำเนี่ยมีกิจกรรมอะไรไหมครับที่ที่อยากจะเล่าให้อ่าเพื่อนๆฟัง
เอ่อ จริงๆจริงๆตั้งแต่เรียนที่นี่ใช่ไหมครับผมก็
ครับ
เคยประกวดงานคือนิเทศศาสตร์อะครับเขาก็จะมีงานประกวดเยอะครับ
ครับ อ๋อมีมีงานอีเวนต์เยอะครับผม
ทั้งละครสั้น ประกวดถ่ายภาพอะไรประมาณเนี้ยครับก็จะได้ทำแล้วก็ได้ประสบการณ์ในส่วนนั้นเยอะครับ
ครับครับ ครับอย่างอย่างเวลาไปประกวดเนี่ยเนื่องจากมันมีหลายเวทีเนาะในส่วนน้องเองที่ทำเนี่ยน้องจะเป็นส่วนคนทำในส่วนไหนครับ
เอ่อคือถ้าประกวดถ่ายรูปมันเป็นงานเดี่ยวอะครับ
ครับ ครับครับ
แต่ถ้าเป็นประกวดหนังสั้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับอ่าเป็นต่างสั้นเป็นทีมละอ่าน
ผม ใช่ครับผมก็ทำหน้าที่คล้ายๆเดิมครับ
ครับ
คือช่วยกำกับบ้างกำกับบ้างเขียนบทบ้างใช่ครับถ่ายบ้างตัดต่อบ้าง
ก็ไปอยู่ทุกที่อยู่ทุกที่ อ่า ก็คือไปไปไปอยู่ทุกงานแหละที่ถ้าเกิดไปเป็นงานสเกลที่ใช้คนเยอะๆน้องก็จะไปร่วมในทุกๆงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้ว produce งานออกมา
ครับ
อ่าแล้วก็ตอนไปแข่งนี่รู้สึกเป็นไงบ้างครับรู้สึกมีประสบการณ์ได้รับประสบการณ์อะไรบ้างครับคือคือการแข่งเนี่ยมันน่าจะได้รับประสบการณ์ต่างจากการเรียนในห้องเรียนสิ่งที่ได้จากการแข่งคืออะไรครับ
อ่า ใช่ครับคือทุกๆอย่างของผมมันจะขึ้นอยู่กับ
ครับ
อ่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือการทำงานกับคนเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ครับ
ครับ อ่าครับ
ตั้งแต่ทำงานประกวดมาเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่าทำงานกับคนอื่นได้มากขึ้นครับ
อืมก็คือการปรับตัวที่จะต้องทำงานร่วมกับทีมงานหรือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ไม่ใช่ทีมงานที่เป็นคนข้างนอก
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าเราเราได้ประสบการณ์ตรงนั้น
ครับ
เราได้ทักษะชีวิตในตรงนั้น
ครับ
อ่าครับผม ก็อ่าอันนี้คือประสบการณ์ที่น้องได้รับนะครับที่เป็นกิจกรรมเสริมนอกห้องเรียนที่การแข่งขันคราวนี้อยากให้น้องอาคุยถึงบรรยากาศที่เราประทับใจในการเรียน ทั้งเรื่องของอาจารย์ทั้งเรื่องเพื่อนๆหรือสภาพแวดล้อมอยากให้น้องคุยในประเด็นสักนิดหนึ่งครับผม
ครับอ่าสำหรับบรรยากาศในการเรียนใช่ไหมครับคือ
ครับครับ
ด้วยความที่เป็นดิจิทัลมัลติมีเดียครับคือคนมันน้อยมากครับในคลาสผมมีอยู่สิบกว่าคนแบบเนี้ยครับ
ครับ ครับ โอ้ก็
ทั้งคลาส
รู้สึกว่ามันเออว่าข้อดีมันก็เหนียวแน่นดีนะมันรู้จักกันหมดเลยนะมันสนิทกันหมดเลยนะสิบกว่าคนเนี่ยอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเวลาเรียนมันก็จะเข้าใจได้ง่ายครับเพราะว่าเราไม่เข้าใจเราเราหันถามเพื่อนเหมือนเหมือนเรียนมัธยมเลยครับแต่
ครับ ครับ ครับ
เป็นมัธยมในแบบที่เป็นเรื่องที่เราสนใจครับ
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่คนน้อยครับอาจารย์ก็สามารถเข้าถึงได้ทุกคนใช่ครับ
ครับ เต็มที่ อืมครับ
แล้วก็อาจารย์ดิจิทัลมัลติเอ่อ
เอามัลติมีเดียอ่า
อาจารย์ อาจารย์ในดิจิทัลมัลติมีเดียทุกคนนะครับก็เอ่อเขามีความสามารถแล้วก็ทำงานด้านนี้มากันนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะอะไรที่ไม่เข้าใจเราก็จะถามแล้วเขาก็จะตอบได้ตรงประเด็นตรงประเด็นจนเราสามารถไปพัฒนางานได้ครับบางทีก็
ครับ ครับ อืม
มีเรื่องเบื้องหลังที่แบบ
เอาเป็นประสบการณ์ที่เขาเล่าเขาเล่าให้ฟัง
เทาๆบ้างก็มาเล่าให้ฟังครับ
อ๋อโอเคครับงั้นก็แสดงว่าภาพรวมเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันได้รับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็อ่าเรียนด้วยความสนุกสนาน
ใช่ครับ
นะครับอ่าคราวนี้ครับอ่าท้ายนี้ครับอยากให้น้องอ่า ฝากอะไรไว้กับให้กับท่านผู้ชมกับน้องๆครับผม
ก็สำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าอยากที่จะมาเรียนที่ราชภัฏเชียงรายนะครับ
ครับ
คือบรรยากาศที่สบายสบายมากเลยครับเรียนง่ายครับไม่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดคือการเรียนมหาลัยมัน
ครับ
ไม่ได้เหมือนกับที่ผมคิดตั้งแต่แรกนะครับคือผมคิดว่าการเรียนมหาลัยมันจะยากครับแต่พอมาเรียนจริงๆแล้วมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแล้วก็
ครับ ครับ
สังคมที่นี่ก็ดีครับ
ครับ ครับ โอเคครับอ่าขอขอบคุณอ่าน้องมากนะครับอ่าน้องกิติวัฒน์มีแก้วนะครับ น้องแมนนะครับผมขอบคุณครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับก็คงได้รับข้อมูลได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากน้องแมนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาให้แบ่งปันประสบการณ์กันเต็มที่เลยนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ครับท้ายนี้ครับก็หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่นะครับในเทปหน้าครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับผม